ซาซิมิรวมครับผมนี่ครับท้องแซลมอนซาซิมิครับกับไข่ปลาคาเวียร์แซลมอนซาซิมิคือแบบชิ้นใหญ่มาก อันนี้คืออยากกินที่สุดแล้วในบรรดาโอ้ยอันนี้คือกลิ่นหอมมาก อันนี้เนี่ยเป็นฟัวกรานำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะครับผมสุดยอด สวัสดีครับผมแบงกี้นะครับวันนี้ผมมาทำธุระแถวพระราม 9ศรีนครินทร์นะครับหิวครับวันนี้ได้ยินว่าที่นี่เนี่ยมีร้านอาหารญี่ปุ่นซูชิเปิดใหม่นะครับขอลองแวะมากินหน่อยไปกับพัทยาคือบ่อยมากครับด้วยเจ้ารถเทสลาคันนี้นะครับผมคือคันนี้เนี่ยผมเป็นโมเดล Y Long Range นะครับผมก็วิ่งอยู่ได้ที่ 525 กิโลเมตรต่อการชาร์จ1ครั้งแล้ววันนี้คือมาแวะชาร์จหน่อยพอดีว่าไม่ได้ชาร์จมาจากบ้านนะครับผมเดี๋ยวก็เลยมากินอาหารญี่ปุ่นรอนะครับผมประมาณชั่วโมงหนึ่งน่าจะเสร็จนะครับไป ใครที่สนใจเทสลานะครับก็ไปทดลองขับกันได้นะครับที่ Spider Auto Import ครับผมจานนี้ดีมากฮะ โอเคครับผมและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้าน MAGURO สาขาพระราม 9นะครับเป็นสาขาที่ 11 แล้วนะครับจริงๆร้านนี้เนี่ยอยากแวะลองกินนานแล้วนะครับผมตั้งแต่อยู่แถวเมกะบางนานะแล้ววันนี้ครับมาทำธุระแถวนี้พอดีนะก็เลยลองแวะชิมซะหน่อยนี่และอย่างหนึงคือเป็นร้านใหม่ด้วยเขาเปิดสาขาใหม่จะแตกต่างจากสาขาอื่นนะครับตรงหน้าร้านเห็นไหมเขาจะตกแต่งด้วยโคมไฟนะครับสวยงามตามสไตล์แบบญี่ปุ่นนะครับผมและด้านในร้านนะเขาจะตกแต่งด้วยจานชามเจกันสไตล์ญี่ปุ่นนะครับแล้วตรงเคาน์เตอร์บาร์นะครับผมก็จะมีเชฟนะครับทำซูชิให้เรากินสดๆเลยครับผมขอบคุณครับนี่ได้เมนูแล้วเดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะครับเอาซาซิมิครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันหิวมากตอนนี้ ตอนนี้อาหารก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างแรกเลยครับซาซิมิรวมครับผมเป็น Seven Ocean นะ รวมวัตถุดิบจากแหล่งที่ดีที่สุด 7 ชนิดนะครับผมมีเป็นแซลมอนนะครับท้องแซลมอนเขาแบบแล่แล้วบั้งไม้สวยมากเขาบอกว่าเป็นไข่ปลาคาเวียร์นะปลาฮามาจิคือเนื้อปลาที่นี่เนี่ยเขาแล่แล้วสไลด์มาชิ้นหนาแบบสะใจมากครับผมบอกเลยอิกุระครับไข่แซลมอนหอยเชลล์โฮตาเตะมี MAGURO เอ็นกาวะนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น signature ของที่ร้าน MAGURO เลยนะครับแซลมอนเอ็นกาวะ roll นะครับเป็นการรวมตัวกันระหว่างแซลมอนและเอ็นกาวะครับผมเซริวโลนะครับมันเหมือนมังกรเลยดูดิเขาได้แรงบันดาลใจมาจากมังกรฟ้าครับผมตรงตามชื่อและรูปทรงเลยไหมฮะกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆนะซูชิฟัวกา3คำอันนี้เนี่ยเป็นยูสุฟัวกานะครับ mango ฟัวกาแล้วก็เป็น original อันนี้เนี่ยเป็นฟัวกานำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะครับผมสุดยอดอันนี้เป็นแซลมอนเทปันยากิกระทะร้อนนะครับโอ้โหอันนี้คือกลิ่นหอมมากนี่ครับแล้วเมนูพิเศษนะครับฉลอง 7 ปีของ MAGURO นะครับอันนี้เป็นคาเกะอุนางิยากิอูด้งนะฮะเป็นอูด้งร้อนนะครับเสิร์ฟมาพร้อมกับปลาไหลเทมปุระนะครับแบบนี้นี่ครับผมซาบะทาเกะยากิครับผมนี่นอกจากเขาจะมาเสิร์ฟแล้วนะเขามา burn ให้ที่โต๊ะนะครับร้อนๆเลยหอมมากซาโรอินานาวะนะครับผมเป็นหมี่เย็นมาพร้อมกับไข่นกกระทานะครับฮิโรโตะเซตนะครับเป็นเซตรวมซูชิ 9 อย่างหอยเชลล์โฮตาเตะปลาไหลซูชิชิมาจิมาไดแล้วก็เป็นโอโทโร่ชูโทโร่ข้าวหน้าไข่ปลาแซลมอนเนาะอันนี้คือน่ากินมากผมชอบกินอะไรที่เป็นของทอดนะอันนี้คือเทนด้งบ็อกนะครับเป็นข้าวหน้าเทมปุระรวมนะครับนี่จะบอกว่าร้าน MAGURO นะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นและซูชิเขาคัดสรรวัตถุดิบพรีเมียมมาจัดเสิร์ฟในราคาที่เป็นมิตรนะครับผมสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวผมเริ่มที่แซลมอนซาซิมิก่อนเลยแซลมอนซาซิมิคือแบบชิ้นใหญ่มาก ปลาสดมากตามด้วยไข่ปลาแซลมอนนะผม นี่ครับท้องแซลมอนซาซิมิครับกับไข่ปลาคาเวียร์ชิ้นคือใหญ่มากดูดิ นี่เอ็นกาวะนะเอ็นกาวะซาซิมิเน้นๆ เฮ้ยติดใจโฮตาเตะมากสดครับผม สุดยอด แซลมอนก็สดจริง ซาซิมิที่นี่บอกเลยว่าคำใหญ่สะใจมากปลาสดครับผมปลาฮามาจินะครับผม เริ่มแล้ว มาครับจานต่อไปครับต่อด้วยเซริวโลครับผมมังกรโลนะฮะอันนี้มันติดใบไม้มาเลยนะ อร่อย เขาไว้กินซูชิกินหัวมังกรเฮ้ยมันจะไปออกเผ็ดๆมันๆ ต่อด้วยฟัวกราครับผม3 คำ นี่ครับฟัวกรายูสุนะครับผม ฟัวกราคือชิ้นใหญ่มาก เฮ้ยหอมกลิ่นส้มยูสุคือธรรมดาผมเคยกินแล้วต่อไปครับผม mango คำใหญ่ปะ มันๆหวานๆเทนด้งบล็อกครับผมมาอันนี้คืออยากกินที่สุดแล้วในบรรดาในร้านนี้นะผมชอบของทอดเป็นข้าวหน้าเทมปุระรวมนะครับผม เฮ้ยซอสอร่อยนะแป้งกรอบบางครับผมกุ้งนี่ตัวใหญ่มาก อร่อย ต่อไปครับเป็นอูด้งนะครับผมอันนี้ เส้นแบบใหญ่สะใจมาก อันนี้คือปลาไหลเทมปุระนะครับมาในเซตเลย โอ้กรอบนุ่ม อร่อย ดีเนี่ย ซูชิหน่อย มาครับต่อด้วยโอโทโร่ครับ สุดยอด มาครับต่อด้วยซารุอินาอิวะนะเป็นโซบะเย็นเดี๋ยวผมจะปรุงน้ำซอสก่อนเลย นี่ครับเดี๋ยวผมจะปรุงด้วยไข่นกกระทานะแล้วก็ หัวไชเท้าฝอยนะครับ วาซาบิ ต้นหอมซอยคนก่อนคนให้เข้ากันนะครับ มาผม เรื่องสู้ฟันมากหมาผมเป็นแซลมอนเทปันยากิครับต่อเลยผมขอกินแบบเพียนๆก่อนแบบไม่ต้องจิ้มซอสคือเนื้อแซลมอนคือแผ่นใหญ่มากแป๊บนึง เนื้อซอสเทปันอร่อย แล้วก็มัน จิ้มซอสนะครับ นะครับอันนี้คือชิมแบบว่าไม่ต้องบีบมะนาวกับซอสเขาก่อนนะเป็นเพลนเลย ตอนนี้บีบเลมอนนะครับผม น่ากินมากแล้วก็ค่อยมีซอสพิเศษให้นะตรงนี้เอามาป้ายเอา นิดนึงครับผมนี่ก็ซอสนิดนึง มาครับ โอ้ โห เพิ่มกลิ่นเพิ่มความเปรี้ยว เฮ้ยนี่อร่อยมันคืออะไรไม่รู้นะเป็นซอสพิเศษของเขาอะมาครับผมปิดท้ายหน่อยด้วยแซลมอนเอกาวะโลนะครับชิ้นใหญ่มากจริง อร่อย ต่อด้วยซูชิหอยเชลล์โฮตาเตะ เฮ้ยสุดยอดครับสมคำล่ำลือนะครับ MAGURO ซูชิมาได้ตอนนี้เขามีทั้ง11สาขาแล้วนะเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมว่ามีสาขาไหนบ้างนะและที่ผมมากินในวันนี้เป็นสาขาเดอะไนน์พระราม 9นะครับเปิดตั้งแต่10 โมงเช้าไปจนถึง4 ทุ่มนะฮะทุกวันเลยครับเด็ดครับผมเด็ดจริง นี่ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะครับผมและอยากกินแบบผมนะผมมี voucher ให้100 บาทสำหรับคนที่ตอบถูกว่าวันนี้ผมกินทั้งหมดกี่เมนูที่สาขาไหนนะครับ100 บาทใครรู้นะครับผมตอบคอมเมนต์มาครับแล้วจะสุ่มผู้โชคดีนะครับผมสำหรับคนที่ตอบถูกนะเอาไปเลยครับผม voucher มูลค่า100 บาทนะครับเอามาเป็นค่าอาหารส่วนลดอะไรก็ได้นะครับในร้าน MAGURO นะฮะทุกสาขาได้เลยครับผม เฮ้ยมันหวานเทมปุระเฮ้ยอร่อย โอเคผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับผมขอตัวกินต่อก่อนสุดยอด